เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย MALAGUTI MADISON 150 นะครับลูกค้านะ คันนี้รถเดิมๆเลยนะฮะ รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ชุดสีนะเป็นสีแดงสวยๆตัดด้วยสีเทากิบๆแบบนี้นะลูกค้านะ รถสวยๆเลยนะครับ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ มีที่อุดปลายแฮนด์นะกับกระจกแต่งมาให้นะครับผมนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมจากโรงงานเลยครับ ลูกค้าไฟหน้า LED นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะครับ ผมใช้งานได้ยาวๆไปเลย ล้อเป็นล้อแม็กหน้าหลังเลยนะฮะ รถสวยๆ สภาพกริบๆเลยนะ อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เครื่องข้างเดิมนะ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยรวมรถสวยฮะพร้อมขับขี่ใช้งานเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ เจ้าคันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 7,500 โลเท่านั้นนะฮะ เรามาฟังเสียงท่อเดิมจากโรงงานกันหน่อยกันดีกว่านะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยนะครับผมบิดติดมือเลย ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เลยนะครับผม รถสวยๆ ใครที่กำลังหาออโต้ราคาไม่แรงขับขี่ใช้งานนะผมแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะฮะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ